สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า สิพาไปเก็บผัก กินกับลาบ ลาบหมู ดอกข่าคืองามแท้บ่ เอาดอกข่านี่ไปกินกับ กินดอกข่ากับลาบหมู สั้นติ่งหลิงพี่น้องเอ้ย มามื้อนั้นหัวปักกระเทียมลง เกือบล้ม ตลาดตะลืดลง มันสั้น เอาดอกข่าก่อนพี่น้องเอ้ย สิกินกับลาบหมู ลวกผักอีหุ่ม ผักอีหุ่ม ผักหยังก็ผักอันนี้พี่น้อง ไปกินกับลาบหมู ไปกินกับลาบหมู ดอกข่าก็แก่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิลาบหมูกินแลง นี่ ผักหมแม่พี่น้อง เอิ้นผักหม ผักขม คนไทยเขาเรียกผักขม แล้วผักหม บ้านเฮาเอิ้นผักหมเนาะพี่น้องจ้ะ นี่ ผัก กินกับอันนี้ ลวก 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 ลวกกินกับลาบหมู ว่าแต่เป็นผักก็ไปลวกเบิด ว่าแต่เป็นผักพี่น้องเอ้ย กินผักก็ดีแล้ว มันจะระบบขับถ่ายดี พุ้นน่ะผักอันนั้นน่ะ ขึ้นงามงามพี่น้อง ผักกูดแหม โอ้ย ผักกูดซะมางามแท้ เก็บเอาผักกระเฉดน้ำก่อนพี่น้อง มันกำลังขึ้นยอด ผักกระเฉดน้ำ โอ้ ผักกระเฉดต้น บ่แม่นกระเฉดน้ำ กระเฉดต้น กระเฉดต้นจ้า เอาแต่ยอดงามๆ เอาแต่ยอดสวยๆ ยอดบ่สวยเฮาก็บ่ต้องเอา ไปกินกับซั่วข้าวปุ้น ซั่วขนมจีนพี่น้อง พุ้นน่ะ กระเฉดต้นนะพี่น้อง งามงาม แต่มันกำลังถอดยอดนะพี่น้องจ๋า กำลังป่งยอด เพราะว่าถืกฝนเลยเด้อจ้ะ ถืกฝนแล้วก็ป่งแล้วบัดนี้ หาเก็บไปกินตั๊วบัดนี้ ผักเนาะ ผักไม่ได้ซื้อ ผักธรรมชาติจ้า ธรรมชาติ ธรรมชาติ หาเบิ่งยอดอ่อนเพิ่นก่อน สิไปลวกกินกับอัน นะพี่น้อง กระเฉดต้น นะ ไปลวกกินกับขนมจีน กระเฉดต้น ปานยอดไวยราชเนาะ คือยอดไวยราช พุ้นน่ะ ผักกูดพี่น้องเอ้ย ขึ้นคักอีหลีเด้ ยอดงามขนาดผักกูดก็ได้นะ ไปลวกก่อนพี่น้องเอ้ย นะ น่ะยอดมันนะ สวยงามมากเลย สวยงาม สวยงาม โอ้ย จะมันหลายพี่น้องเอ้ย นะ ยอดผักกูดพุ่นนะพี่น้องเอ้ย ขึ้นสักหลากสิอีก เอาเป็นใบก่อน เอาที่มันมีใบก่อน พุ่นน่ะยอดมันนะ ผักกูด เอาที่มันมีใบด้วย ผักกินใบ ผักกินยอด สวยงามมากๆ เลยพี่น้องเอ้ย สวยงามตามท้องเรื่องพุ้นนะ ยอดมันทั่งขึ้นแหมพี่น้อง ทั่งขึ้นคัก จะเอาไปผัดอยู่ พุ้นนะ ยอดแหม งามขนาด พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ยอดผักกูดแหม พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง พี่น้อง งามคัก จะเอาเป็นใบไปลวกกินกับลาบก่อน ได้กินใบมันนำ ยอดก็กรอบกรอบ เด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ จะมันงามคัก มา บ่ได้มาหลายมื้อ มาบัดนี้ ป๊าดโธ่ สมาขึ้นคักแท้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งแหน่ สมางามคักแท้ พุ้นน่ะ นี่พี่น้องเอ้ย มีแต่ยอดใหญ่ๆ พุ้นน่ะ งามคักอีหลี สวยคักอีหลี บ้า เนี่ยพี่น้องเอ้ย บ่อยากพากเลย นะ สักลากซีกลีก พุ้นน่ะ ข้างในคือกัน โอ้ สิเก็บผักกูดนี่บ่ไปขายพี่น้อง บ่ทันมีคนกินเป็น เมืองกาฬสินธุ์ไผว่าบ่เคยกิน ข้อยก็งึดคือกัน บ่เคยกินว่าซั่น บ่เคยกินผักกูด ผักหนามติว่าซั่น เขาเจ้าว่าบ่แม่น ก็เลยว่าผักกูด ผักกูดจ้า ว่าซั่นดอก มันงาม ผู้ใดเคยกินบ่จ้า ทักมาเด้อ เคยกิน ทักมาบอกยายอุษาแหน่ ผู้ใดเคยกิน อันนี้สิไปกินกับข้าวปุ้นดอกนี่ กินกับขนมจีน นี่ยอดผักเฉด เฉดต้นพี่น้อง พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย ยอดผักกูดน่ะ สักลากสักเลกอยู่ น่ะ เขาเจ้าว่าบ่เคยกิน ว่าซั่น ย่าอุษามาเบิ่งอัน ผักอันนี้มันถอดยอด เบิ่งมันถอดยอดก่อน จะเอาผักถอดยอดไปกินกับข้าวปุ้น ขนมจีนพี่น้องจ๋า กินขนมจีน ไปลวก ลวกกินกับขนมจีน ฮกแล้วก็บ่กล้าเข้าเด้อ ฮกคักโพดนะ นะพี่น้องเอ้ย ผักบุ้งก็มี ผักบุ้งก็หลาย ผักบุ้งก็หลาย ไปลวกกินมื้อแลงนี่แหละนี่ กินกับลาบหมู ป่นปลาทูเข้ากันพี่น้อง ป่นปลาทุกอย่างล่ะ ลาบก็เข้ากัน เป็นชื่อว่าผักกินได้เบิดทุกอย่าง ชื่อว่าผักกินกับหยังก็ได้พี่น้อง ไปลวก พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย ยอดผักกูดพุ้นน่ะ บ่ได้อึด บ่อึดบ่อยาก หลายคักหลายแน่ เบิ่งยอดอ่อนมัน ผักเกษตร มันหาบ่อ่อนพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้อ่อน บ่ทันทั่งยอด น้ำยังบ่อันนั้นใส่มัน เอาแต่อันอ่อน อันอ่อนก็มี อันแก่ก็มี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าอุษานำแน่เด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ รอบหน้าเจอกันใหม่ค่ะ